สวัสดีครับ วันนี้อยากจะชวนท่านคุยเกี่ยวกับเรื่องการค้นหาศักยภาพของบุคคล กับ การวิเคราะห์สาเหตุนะครับเป็นเรื่องของ exploration กับ analysis ครับ คำสองคำนี้ใช้ในการพูดคุยกับคนทั่วๆไป หรือแม้กระทั่งเรื่องของการพัฒนาคนนะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นที่เราหยิบสองคำนี้ขึ้นมา อยากจะมาชวนให้ท่านได้ลองแลกเปลี่ยนกันดูครับว่าสองคำนี้มีจุดมุ่งเน้นที่ต่างกันครับ คือ ศักยภาพ กับ สาเหตุ งั้นการโฟกัสในการพูดคุยกับใครก็แล้วแต่ หากเราโฟกัสไปที่ตัวปัญหา เราต้องใช้เทคนิคการ analysis วิเคราะห์สาเหตุ แต่หากเราโฟกัสไปเรื่องของการเติบโต growth เราจะไปที่ตัว exploration งั้น analysis ใช้กับ problem solving exploration จะใช้กับเรื่องของ มุมมองที่เป็น strategic เป็นกลยุทธ์ใหม่ๆครับงั้นกลยุทธ์ใหม่ๆก็คือ เราต้องการให้เขา ดึงศักยภาพของเขาออกมา การเล่าเรื่องแบบเปิดกว้างเป็น exploration อย่างหนึ่ง ที่ทำให้เขาได้ สะท้อนบางอย่างของตัวเขาเองออกมา แต่ถ้าเกิดเราโฟกัสไปที่ตัวปัญหาเป็น problem solving เราต้องลงไปที่สาเหตุของปัญหา ถ้าเรารู้ root cause ของปัญหาที่แท้จริง เราก็จะแก้ปัญหานั้นได้ หรือช่วยให้เขาแก้ปัญหานั้นได้ งั้น exploration อาจจะเป็นการพูดคุยที่เรื่องของประเด็นที่เป็น ด้านดี คุณค่าจุดเด่นของคนคนนั้น เพื่อจะทำให้เขาเกิดความเชื่อมั่นเล็กๆ บางอย่าง และกล้าออกจาก comfort zone ที่เขาคุ้นเคยอยู่ แต่หากการเป็น analysis นั้น เรามักจะ ลงไปให้เขารู้สึกว่าเรา เห็นความสำคัญของปัญหาของเขา และอยากเข้ามาช่วย เรามักจะไปพูดคุยที่สาเหตุนะครับ ของปัญหาแล้วหยิบสาเหตุมาพูดคุยกันก็สาเหตุนี้เป็นสาเหตุที่มีความสำคัญมากน้อยแค่ไหน และคิดว่าจะกระทบเอาอะไรบ้างนะครับ ดังนั้นการวิเคราะห์สาเหตุก็มุ่งที่จะเป็น problem solving คือมุ่งที่จะแก้ไขปัญหา ดังนั้นจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องลงรายละเอียด กับปัญหาร่วมกันกับคนที่เราพูดคุยด้วย แน่นอนครับท่านในฐานะหัวหน้า ท่านในฐานะคุณพ่อคุณแม่ ท่านในฐานะคนที่ให้คำปรึกษาใคร วันนี้เขาต้องการให้ท่านช่วยเขาแก้ปัญหาโดยตรง ท่านก็ต้องใช้เทคนิคของการ analysis แต่หากเขาเป็นบุคคลที่ มีความพร้อมเราคิดว่าเขามีความพร้อมเราอาจจะใช้เรื่องของ exploration ให้เขาไปมองที่คุณลักษณะเด่นๆของเขาคุณค่าดีๆของเขาเพื่อทำให้เขาดึงศักยภาพที่เขามีอยู่ ออกมา ดังนั้น จุดมุ่งเน้น ของแต่ละอย่างก็ขึ้นอยู่กับว่าเราประเมินคนที่พูดคุยด้วยแล้ว เขา อยากให้เรา ช่วยเขาในลักษณะไหน หากต้องการให้เราช่วยเขาในลักษณะของการทำให้เขา ค้นพบบางอย่างที่เป็นศักยภาพเราใช้ exploration แต่หากเขาต้องการให้เราร่วมแก้ปัญหากับเขาเป็น problem solving เราใช้เทคนิค analysis ครับ หวังว่าคำคู่นี้จะทำให้ท่านนำไปแยกแยะการพูดคุยหรือ สร้างประเด็นที่ท่านกำลังไปดำเนินการกับใครบางคนได้ถูกต้องมากขึ้นครับ